ครึ่งพลัสเฟสสองมาแน่นะครับล่าสุดนะครับนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับได้ออกมายืนยันแล้วนะครับจะมีการเปิดลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสเฟสสองให้กับกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนและก็กลุ่มผู้ที่มีสมาร์ทโฟนแต่อาจจะเป็นเวอร์ชั่นที่เก่ากว่าไม่สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังมาลงทะเบียนได้นะครับล่าสุดนะครับได้มีการพูดคุยกันระหว่างนะครับรัฐมนตรีกระทรวงการคลังคุณเอกนิตินะครับว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนให้กับกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยในช่วงเดือน มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับก็เตรียมตัวไว้เลยนะครับในส่วนของเฟสแรกนะครับท่านบอกว่าให้ออกมาใช้นะครับเชิญชวนเพื่อให้กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับของประเทศไทยจะได้ดีขึ้นนะครับก็สำหรับการใช้วันแรกนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับลูกค้าประชาชนค่อนข้างเยอะเลยนะครับที่ไปใช้จ่ายนะครับอย่าลืมนะครับเราจะใช้จ่ายได้ตั้งแต่ หกโมงเช้าถึง ห้าทุ่มของแต่ละวันนะครับโดยยอดที่ใช้นะครับคือ สองร้อย บาทแล้วเราเติมไปอีกสองอีกสองร้อยบาทเป็น สี่ร้อย บาทนะครับอย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์นะครับในส่วนของเฟสสองเตรียมตัวได้เลยนะครับจะมีการเปิดลงทะเบียนในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับซึ่งให้เฟสแรกเนี้ยผ่านไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับท่านจะต้องใช้ก่อนวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก่อนที่จะโดนตัดสิทธิ์นะครับถ้าใช้แล้วนะครับก็จะมีระยะโครงการเนี้ยสองเดือนนะครับเดี๋ยวเราไปฟังท่านนายกรัฐมนตรีนะครับยืนยันว่าจะมีการเปิดเฟสสองแน่นอนกันนะครับเดี๋ยวหากมีความคืบหน้าในเรื่องนี้เราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับสวัสดีครับ
ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับที่ จะได้ใช้ โครงการคนละครึ่งพลัสจากวันนี้เป็นต้นไปเป็นเวลา สองเดือนนะครับ ก็ต้องขอเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนได้ ได้ช่วยกันออกมา ใช้เงินเพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยแล้วก็เป็นการช่วย ทำให้คนไทย นะครับทั้งประเทศมีโอกาสสร้างรายได้
ตกไอ้คนคนตกหล่นนี่จะได้เฟสสองชัวร์หรือเปล่า
ฮะได้หารือกับทาง ท่านรัฐมนตรี ท่านรองรองเอกนิติรัฐมนตรีคลังด้วยนะครับ
ตอนนี้คือประชาชนรอคือให้คำมั่นว่าน่าจะได้รอบ แน่นอน
คือ ผมก็นำ ข้อมูลต่างๆไปแจ้งกับทางท่าน รองเอกนิติอย่างดูดูจากโซเชียลต่างๆเช่น คนที่ไป อย่างมีคนที่เป็นเปราะบางนะคนสูงอายุที่ ใช้ไอ้พวกแอปพลิเคชันต่างๆไม่ค่อยเป็นหรือว่าไอ้พวกเครื่องมือเครื่องไม้มันก็เครื่องมือสื่อสารมันก็เก่า รับ ลงทะเบียนไม่ได้อะไรพวกนี้ก็อันนี้ก็ต้องถือว่าถ้าเขาไปแสดงความจำนงที่จะ ที่จะใช้เรื่องพวกนี้เราก็ต้องดูแลเขาให้ทั่วถึงไม่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังตาม ตามหลัก ไอ้ความยั่งยืนอยู่แล้วนะครับ